มาคุยกันต่อในคลิปนี้นะคะยังอยู่กับการติวสอบของพวกเรานะคะ โหราศาสตร์ไพ่ยิปซีกศน.คลองสามวารุ่น2นะคะสอนโดยคุณครูแอนที่น่ารักของพวกเราหรืออาจารย์ภัทรานิตลิ่วเฉลิมวงศ์นั่นเองนะคะมาถึงคลิปที่2นี้จะเป็น คลิปของไพ่นะคะ ที่เราเรียกว่า Minor Arcana นั่นเองนะคะหรือว่าไพ่ชุดเล็กนะคะจะมีอยู่ด้วยกันนะคะ4ชุดนะคะคืออะไรก็จะมีไพ่นะคะชุดที่เห็นนี้ก็คือเป็นชุดไม้ใช่ไหม ถ้วยนะคะแล้วก็เป็นอะไรคะทุกคนนะคะดาบนี่นะคะใครเรียนมาแล้วต้องรู้นะคะแล้วก็ยังมีไพ่นะคะที่เราเรียกว่าชุดเหรียญด้วยนะจ๊ะแน่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะในชุดนี้คลิปนี้เราเริ่มต้นที่ ไพ่ไม้กันก่อนเลยนะคะเริ่มต้นที่คนนี้ก่อนเลยจ้านะคะ King นะคะ King ของเรานะคะ King of Wands นั่นเองนะคะอ่ะนะคะจะเห็นว่า พระราชาเห็นไหม นะคะ คือพระราชาเป็นพระราชาได้ต้องเป็นอะไรเป็นคนที่ต้องมีเหตุมีผลนะคะนั่งอยู่บนบัลลังก์เห็นไหมนะคะโอ้โหประดับประดาด้วยสิงโตแล้วก็มีตัวอะไรคะ จิ้งจกเหรอไม่กิ้งก่านะทุกคนเห็นไหมกิ้งก่ามันทำไมพร้อมจะเปลี่ยนสีพร้อมจะปรับเปลี่ยนได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะพระราชาองค์นี้นะคะท่านก็เป็นราชาแห่งความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์นั่นเองนะคะราชาถือไม้เท้านี้ก็เต็มไปด้วยความคิดใหม่ๆและการมองการไกลเห็นไหมดูสายตามองการไกลไหมทุกคนนะคะ ราชาถือไม้นะคะคำทำนายก็คือ จะส่งเสริมด้านธุรกิจการงานโอกาสที่ก้าวไกลไปเป็นระดับเจ้าคนนายคนนะมีสูงมากเลยนะคะหรือจะเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะคะเป็นสัญลักษณ์ของคน เป็นอะไรอะสัญลักษณ์ของผู้มีฝีมือ อย่างนั้นก็แล้วกันนะคะมีความรับผิดชอบสูงมั่นใจในตัวเองมองโลกในแง่ดีนะคะใจเด็ดเดี่ยวแต่เมตตาคาดการได้ไม่ผิดพลาดค่ะมีความกระตือรือร้นนะคะ และเหมาะที่จะให้คำแนะนำปรึกษา นะคะเป็นคนกระฉับกระเฉงไหวพริบปฏิภาณดีมีเสน่ห์มีความเป็นพ่อมีความเป็นสามีที่ดีเป็นเจ้าของกิจการตนเองได้นะคะแค่ในเรื่องของการงาน ไพ่ใบนี้ ก็ต้องทำนายว่าการงานก้าวไกลชอบเสนอแนวคิดใหม่ๆเสมอ เริ่มกิจการของตัวเองค่ะทายเรื่องการเงินก็คือเริ่มดีละความรักก็เริ่มมีความรักและสุขภาพแข็งแรงดีนะคะอาชีพมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะเป็นเจ้าของบริษัทนักธุรกิจวิศวกรก็ได้นะคะต่อไป มีราชาแล้วก็ต้องมี ราชินีถูกไหมจ๊ะทุกคน นะคะ ขอเชิญราชินีของเรามาได้เลยค่ะปั๊บ นะคะอ่ะนะคะ ราชินีนะคะ ใครได้ไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าไพ่ขยายนี้ที่เราจะไปโยงหน้าไพ่กับไพ่หลักนะคะ ทุกคนก็ต้องเอาไป apply กันนั่นเองนะคะ คือต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงเก่งเก่งงานเลยนะ ท่านนี้นะคะคือท่าทางดูท่าทางเป็นไง เป็นคนชั้นสูงไหมมีแมวดำด้วยเห็นเปล่า นะใช่ตัวเดียวที่กระโดดข้ามโลงศพไหม ไม่ใช่ ไม่รู้นะจ๊ะนะ ไม่ใช่หรอกของเมืองไทยกับเมืองนอกคนละตัว นะคะอ่ะนะคะ คือนั่งสง่าผ่าเผยไหมทุกคนโหบัลลังก์นี่ก็มีสิงโตเห็นไหมมีมือถือดอกทานตะวันอีกมือนึงถือไม้เห็นไหมคะ ก็เป็นสัญลักษณ์อำนาจของราชินีนั่นเองที่เท้ามีแมวดำก็หมายความว่าเธอเนี่ยเป็นราชินีแห่งกองไฟนะคะ ราชินีพระองค์นี้เต็มไปด้วยความรัก เธอสามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีพลังความสามารถและยินดีที่จะช่วยผู้อื่นอย่างเต็มใจนะคะแต่อย่าทำให้เธอโกรธนะ ถ้าโกรธแล้วจะ เห็นสิงโตไหม ดุแบบนั้นเลยจ้า นะคะอ่ะ ไพ่ใบนี้ สัญลักษณ์ของหญิงไว้ตัวนะคะนี่นะชอบสังคมกระฉับกระเฉงฉลาดมีความสามารถสูงนะคะให้ความอบอุ่นแก่ผู้มาขอพึ่งพาได้เห็นอกเห็นใจเพื่อนฝูงเสมอมีความเป็นแม่มีความเป็นภรรยาที่ดีเป็นที่รักของคนทั่วไปซื่อสัตย์ค่ะจิตใจรักอิสระแต่ชอบให้ผู้อื่นอยู่ในโอวาทชั้นนี้อย่าง นะคะอ่ะถ้าดูเรื่องการงานเหรอก็มั่นคงนะมีกิจการส่วนตัวการเงินก็มีมาจากงานที่ ได้มาจากความสามารถของตัวเองความรักเหรอถ้าดูเรื่องความรักนี่จะได้คนอายุมากนะหรือ อาจจะเป็นไม้นะคะนะสุขภาพแข็งแรงค่ะนะอาชีพก็มีกิจการส่วนตัวได้แล้วนะจ๊ะอ่ะต่อไปนะคะต่อไปเป็นใครเอ่ย นะหลายคนบอกผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะนะคะ <laughs> มีราชินีแล้วก็ต้องมีอัศวินนะคะนะก็จะไปทีละชนชั้นนะคะทุกคนนะคะ นะคะ ก็อย่างเป็นไม้เนี่ยก็นับไปเลย1 ถึง 10นะคะ ไม้1ไม้2ไม้3นะไม้10แล้วก็มีพระราชาราชินีนะคะมีอัศวินแล้วก็เดี๋ยวมีเด็กนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะไปกันต่อที่ Knight of Wands ของเรานั่นเองนะคะนี่ต้องบอกว่า อัศวินนี่งามนะจ๊ะคนนี้รูปงามสง่าทีเดียวเชียวนะคะภูมิประเทศนี่เหมือนอยู่ทะเลทรายไหมทุกคนนะคะอ่ะ นะคะมีกิ้งก่าอีกแล้วจ้ะที่เสื้อเกาะเห็นไหม นะคะมีกิ้งก่าไหมพร้อมปรับเปลี่ยนไงเปลี่ยนแปลงนะคะได้นะคะปรับเพื่อความปลอดภัยอยู่รอดได้มีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะคนคนนี้นะคะเห็นไหมว่า มือเนี่ยกุมบังเหียนได้อย่างสบายๆเลยด้วยมือเดียวอีกมือนึงก็ถือไม้เอาไว้นั่นเองนะคะเป็นสัญลักษณ์ของพลังสร้างสรรค์นะคะผู้ชายคนนี้มีความคิดสร้างสรรค์อันบรรเจิดและรักการผจญภัยค่ะ ถ้าหมายถึงเหตุการณ์ก็คือหมายถึงการโยกย้ายที่อยู่ก็ได้นะทุกคนการเดินทางไกลหรือว่าไปต่างประเทศค่ะไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของชายหนุ่มรูปงามนะคะมีเสน่ห์นะฉลาดสติปัญญาดีมากหลักแหลมเปิดเผยคบคนง่ายค่ะเพื่อนมากเชียรักการผจญภัยและก้าวไปในทางใหม่ๆเสมอนะคะชอบท้าทายชอบความตื่นเต้นไม่ท้อถอยกับอุปสรรคความลำบาก ต่อสู้ได้อย่างมาดมั่นเลยละจ้ะเธอจ๋านะคะอ่ะถ้าพูดเรื่องงานนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะต้องบอกว่าเป็นงานที่ชอบทดลอง ชอบความท้าทายและการเดินทางอยู่เสมอนะคะเป็นเงินก็ต้องตอบไปเลยว่ามีไม่ขาดมือนะจ๊ะเธอจ๋านะคะความรักเริ่มคิดรักแล้วนะจ๊ะแล้วก็อยากจะแต่งงานนะสุขภาพแข็งแรงนะคะอาชีพก็อาจจะต้องแบบเกี่ยวข้องกับงานที่ต้องเดินทางไกลนะคะเกี่ยวข้องกับยานพาหนะหรือการย้ายไปอยู่ต่างถิ่นถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะนักศึกษาก็ได้ทุน ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศอ่ะไม่รู้ทุนใครเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่มีเกณฑ์ได้ไปโอเคไหมคะอ่ะนะคะพอ ไพ่ใบนี้นะอัศวินแล้วก็ต้องตามด้วยเด็กนะจ๊ะ นะคะเพจนะคะ of wands นะคะไพ่เด็กถือไม้เท้าเด็กคนนี้เป็นเด็กขยันนะจ๊ะ นะคะจะเป็นทั้งเด็กชายเด็กหญิงก็ได้นะคนนี้นะคะ คือจะบอกถึงการสร้างฐานะขั้นแรกของการเริ่มโครงการใหม่นี่ไงนับหนึ่งเห็นไหมหนึ่งก็คือการเริ่มต้นทุกคนนะคะ นะคะ คือ สัญลักษณ์ของเด็กหรือคนที่มีอายุน้อยเด็กถือไม้เท้าก็อาจจะเป็นคนที่นำข่าวดีทางออกที่เหมาะสม มาให้นะคะความฉลาดรอบรู้รวมทั้งความเป็นไปได้มาให้เราด้วยนั่นเองนะคะสัญลักษณ์เด็กช่างคิดนะคะ ชอบสังคมกระฉับกระเฉงเพื่อนมากเป็นคนสนุกสนานตื่นเต้นตลอดเวลาซื่อสัตย์ปัญญาดีคุยสนุกแล้วก็อาจเป็นคนที่จะนำข่าวดีมาสู่เพื่อนๆเป็นโอกาสดีแต่ค่อนข้างจะดื้อนะคะคนนี้ขาดความรอบคอบไปบ้างนั่นเองถ้าถามเรื่องงานก็เป็นการเริ่มงานใหม่การเงินก็เริ่มดีแล้วจ้ะนะคะความรักก็เป็นรักแรกก็ว่าได้นะคะ หรือว่า ริจะรักประมาณนั้นนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะอาชีพน่าจะยังไม่มีน่าจะเป็นการเรียนอยู่นะคะเขายังเด็กอยู่นั่นเองนะคะต่อไปนะคะคือหนึ่งไม้เท้านะคะหน้าตาแบบนี้จ้าหนึ่งไม้เท้านะคะอ่ะ ความหมายของหนึ่งไม้เท้านะคะ ก็คือเรามาดูก่อนเนาะว่ารูปเห็นไหมมือนี่ดูแข็งแรงนะยื่นออกมาจากก้อนเมฆนะถือไม้เท้าที่กำลังผลิใบนะคะมองไกลออกไปนี่เป็นอะไรทุกคน รูปปราสาทบนเนินเขาที่หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะไม้เท้านี้นะคะก็มีความเกี่ยวข้องกับธาตุไฟนะคะเป็นธาตุพลัง ความสร้างสรรค์เนาะความอย่างรู้ที่เกิดขึ้นเองนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นตัวแทนของ ความสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ นะคะAce of Wands ไงนะคะอ่ะนะคะไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่นะคะการกระทำใหม่ๆการก่อตั้งสิ่งใหม่ๆและพลังแห่งการสร้างสรรค์ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะคะอ่ะสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นของการสร้างสรรค์นะการริเริ่มใหม่ความกระตือรือร้นทะเยอทะยานเป็นการเริ่มที่ไปสู่ความ มั่นคงประสบความสำเร็จมีโชคเรื่องงานการเรียนก็ดีนะได้เกียรตินิยม นะได้เรียนต่อต่างประเทศได้ตำแหน่งได้เป็นเจ้าของกิจการถนัดการติดต่อในหน้าวิ่งเต้นนะเนี่ย นะได้รับการเชื่อถือนะคะงานติดต่อกับต่างประเทศหรืออาจจะเป็นการค้นพบงานใหม่นะงานระดับฝีมือ นะอ่ะ ถามว่าได้ไพ่เรื่องนี้ได้ไพ่ใบนี้เรื่องงานเป็นไงโอ้ เป็นเจ้าของโรงงานมั่นคงเชียวกิจการของตัวเองเกี่ยวข้องกับต่างประเทศประมาณนี้นะคะส่วนเงินจะได้จากธุรกิจมั่นคงค่ะความรัก คิดแต่งงานแล้วนะเนี่ยสุขภาพแข็งแรงอาชีพก็มีกิจการเป็นของตัวเองก็ได้นะคะอ่ะต่อไป ไพ่สองไม้เท้าทุกคนนะคะไพ่สองไม้เท้านะคะอ่ะดูซิว่าคนนี้เขายังไงเนี่ย มีสองไม้เท้าแล้วถือลูกโลกด้วยเห็นไหมคะนะคะอ่ะอันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่า ไพ่เนี่ยมีไม้เท้าสองอัน ตั้งอยู่บนพื้นที่อย่างมั่นคงนะคะเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วมืออีกข้างหนึ่งถือลูกโลกใบเล็กๆซึ่งหมายถึงความเป็นไปได้ในอนาคตค่ะแต่ดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไปดีนั่นเองนะคะดูสีหน้า นะคะอ่ะนะ คือ เราจะเห็นได้ว่า มีดอกลิลลี่เห็นไหมดอกลิลลี่สีขาวก็เป็นสัญลักษณ์ความคิดที่บริสุทธิ์ดอกกุหลาบสีแดงก็จะเป็นความหมายนะคะของการปรารถนาอันเร่าร้อนนะจ๊ะจ๊ะจ๋านะ อ่ะ ดังนั้นไพ่ใบนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงให้เห็นธรรมชาติที่สมดุลกันนะคะมันผสมผสานกันนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงความสำเร็จที่ได้มาจากความเข้มแข็งความคิดฝันอันเอาชนะ อันจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ในที่สุดนั่นเองนะคะนะสัญลักษณ์ของการมีคู่คิดค่ะมีมิตรคู่ใจหุ้นส่วน2หุ้นนะคะต้องยอมเสียเปรียบบ้างงานจะเดินหน้าได้อย่างดีเมื่อมีคู่คิดและจะดีกว่าคิดคนเดียวนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนผู้ใหญ่เมตตาควรจะแบ่งงานให้คนอื่นทำบ้างนะอย่าไปทำคนเดียวนะคะหรือเนี่ยตอนนี้เริ่มมีความคิดว่าอยากเดินทางไกลๆแล้วไหมมีอนาคตไกลเห็นไหมคะมองไปข้างหน้านู่นนะคะการงานต้องมีหุ้นส่วนค่ะต้องมีคู่คิดค่ะ2เห็นไหม นะคะการเงินอาจจะไม่พอใช้นะก็มันเพิ่งเริ่มมีมันก็เลยอาจจะไม่พอใช้บ้างก็คือมีพอประมาณนะคะความรักอย่าลิอ่านจับปลาสองมือเด็ดขาดนะคะเพราะคุณต้องสับหลีกเป็นประจำอ่ะ นะคะหรือ กำลังคิดว่าอยากจะมีครอบครัวนะคะประมาณนี้ก็ได้สุขภาพแข็งแรงอาชีพมีกิจการของตัวเองแล้วมันมีหุ้นไง2หุ้นด้วยนะคะอ่ะ ต่อไป3ไม้เท้านะคะทุกคน นะฮะอ่ะ3ไม้เท้านะคะ ต้องบอกว่า เป็นผู้ชายที่กำลังมองไปที่ขอบฟ้าเห็นไหม อยากจะไปแตะขอบฟ้าแล้วละสินะคะปักไม้เท้า3อันเอาไว้บนพื้นก็หมายความว่าสิ่งที่ได้ทำมานั้นบรรลุถึงเป้าหมายขั้นต้นแล้วกำลังคิดว่าฉันจะก้าวหน้าต่อไปยังไง ขั้นตอนต่อไปของฉันจะก้าวหน้ายังไงดี นะคะไพ่ใบนี้ก็ แสดงให้เห็นความท้าทายนะคะคือความพอใจแล้วล่ะพอใจในสิ่งที่ทำมาแล้วก็ จะทำยังไงให้ก้าวหน้าต่อไปมันก็ท้าทายไงในเวลาเดียวกันนะคะเนื่องจาก แม้จะประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วแต่ก็ต้องสะสางนะคะมีงานมีเรื่องต้องทำอีกมากนั่นเองนะคะเป็นสัญลักษณ์ของการที่จะเริ่มขยายกิจการงานต่อไปค่ะ จากที่ประสบความสำเร็จแล้วพร้อมที่จะขยายงานออกไปอีกเหมาะกับงานที่สร้างสรรค์งานติดต่อทุกระดับเงินจะมาเป็น10เท่าอย่างไม่คาดฝันอุตตา นะคะหุ้นส่วนและคนรอบข้างดีค่ะหรือจะบอกว่าเป็นการคืนดีกับคนรักก็ได้หรือจะได้ว่าเป็นการได้บุตรก็ได้นะคะอ่ะการงานต้องวิ่งเต้นพบปะผู้คนหน่อยค่ะการเงินมีมาไม่ขาดนะความรักกลับคืนดีกันนะคะหรือว่าแต่งงานแล้ว ได้บุตรนะฮะสุขภาพแข็งแรงอาชีพก็จะนายหน้างานโฆษณานายประกันเซลแมนก็ได้นะคะ นะคะต่อไปนะคะจะเป็นไพ่เท่าไหร่3ไม้เท้าแล้วก็ต้อง4ไม้เท้าเราไล่ไปเลยนะคะ4ไม้เท้า เนาะเห็นไหมโอ้ มี อย่างนี้ ช่อดอกไม้พวงดอกไม้เห็นไหมคะ พวงบุปผาโอ้โหชูมือแบบมีความสุขกันมากนะคะ เป็นรูปพวงดอกไม้ห้อยโค้งลงมาที่คู่รักที่กำลังเดินเข้ามาแล้วชูช่อดอกไม้ในมือขึ้นเห็นไหมคะโอ้โหนี่เห็นไหมดอกไม้นะ นะ ข้างหลังก็เป็นอะไร ข้างหลังนะคะก็เป็นสะพานข้ามคูนะไหนแม่ คูน้ำนะคะ มุ่งไปสู่ปราสาทที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนั่นเองนะคะ คือในไพ่ใบนี้มีความเข้มแข็งของหมายเลข4และการเติบโตที่เป็นลักษณะเฉพาะของไม้เท้านะคะ ก็จะทำนายว่าคือความสุขนะคะคือความสุขคือการให้กำเนิด นะคะไพ่ใบนี้แสดงถึงความพอใจในผลงานการเก็บเกี่ยวความสำเร็จหรือการเฉลิมฉลองรางวัลที่ได้จากความพยายามนั่นเองนะคะการหยุดพัก จากการทำกิจกรรมเวลาพักผ่อนอันแสนสงบนะคะหรืออาจจะหมายถึงวันหยุดพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะคะเห็นไหมพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะสัญลักษณ์ของความมั่นคงนะคะ ชนะคู่แข่งก็ได้ นะคะงานมั่งคั่งขยายงานเริ่มมีเครดิตเนี้ยรับราชการได้เลื่อนตำแหน่งสอบแข่งขันทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ครอบครัวเริ่มมั่นคงเป็นสุขแล้วเห็นไหมพ่อแม่ลูกเห็นไหมบุตรบริวารพร้อมหน้านะจ๊ะการงานจะบอกว่า งานเนี่ยก่อตั้งบริษัทมั่นคงขยายงาน4หุ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ คือต้องบอกไงว่ามันไพ่มันทายตายตัวไม่ได้เราต้องดูแวดล้อมด้วยเนาะกับการพูดคุย กับ เจ้าชะตาด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าเราจะไปทายเหมือนกันในเจ้าชะตาแต่ละคนละทายเหมือนกันมันก็ ไม่ได้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ การเงินก็คือดีขึ้น นะหยิบง่ายจ่ายคล่องขึ้นความรักก็เป็นสุขมั่นคงหรือได้บุตรนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะอาชีพก็คือมีกิจการเป็นของตัวเองนะก็ได้ ต่อไปห้าไม้เท้า เขาทำอะไรกันอะ <laughs> ห้าคนนี้เขาทำอะไรกันอะ ฮะ ทุกคนนะคะก็เป็นรูปของชายหนุ่ม5คนเนาะที่กำลังแกว่งไม้เท้าต่อสู้กันเป็นภาพของการขัดแย้งกันนะคะทางความคิดของแต่ละคนนั่นเองเนาะ ถ้าเป็นความรักก็ขัดแย้งกันเรื่องความรักนะคะไพ่ใบนี้จะหมายถึงอุปสรรคเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องน่ารำคาญความยากลำบากในการติดต่อสื่อสารในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้นะคะทั้งในเรื่องการงานและชีวิตส่วนตัวนั่นเองนะคะนะคะไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ของปัญหาและอุปสรรคค่ะการขัดแย้งกันในกลุ่มหุ้นส่วนนะคะหรือเอกสารสัญญามีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ เมื่อไม่ยอมกันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ มันจะบอกว่าเนี่ยทำงานเป็นกลุ่มก็ไม่ได้นะเนี่ยนะคะหรือในองค์กรเนี่ยมีปัญหากันนะบางคนก็เชื่อตัวเองมากเกินไปบางคนก็ทำงานใหญ่เกินตัวไปนะคะเมื่อขัดแย้งกันก็ลุกลามไปหลายเรื่องนะคะ ถ้าจะบอกว่าเรื่องการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ถามเรื่องการงานมีการขัดแย้งนะมีอุปสรรคติดขัดอาจจะเปลี่ยนงานได้หรือถ้า ไปสมัครงานก็ยังไม่ได้งานนะจ๊ะ การเงินคือติดขัดค่ะสะดุดเลยนะความรักเริ่มขัดแย้งไม่ลงรอยนะคะสุขภาพช่วงนี้ใจร้าวรานไหมหงุดหงิดไหม อาชีพก็ต้องทำกิจการของตัวเองจ้า นะคะใบต่อไป คือ6ไม้เท้านะคะทุกคนนะ อันนี้ดูดีไหม6ไม้เท้าดูดีนะดูเหตุการณ์ดูดีเนาะ ผู้ชายคนหนึ่งขี่ม้าสวมมงกุฎที่ทำจากใบ ลอเรลนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและชัยชนะ นะคะเห็นไหมนี่มงกุฎที่ไม้เท้าก็มีที่หัวเขาก็มีเห็นไหม นะคะ คือต้องบอกว่าดูรอบๆเขาเนี่ยเห็นไหมมีคนมาแสดงความยินดีกับเขาชื่นชมในความสำเร็จของเขาไพ่ใบนี้ก็หมายถึงความสำเร็จสมหวังในชีวิตการทำงานความพึงพอใจหรือจะหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะหลังจากที่คุณนี้มีผลงานดีเด่นนะคะ หรือมีการได้รับรางวัลมาจากความมุ่งมั่นพยายามของคุณนั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของชัยชนะและความสำเร็จในชีวิตนะจ๊ะไพ่6ไม้เท้านะคะการงานก็มีความพอใจคนรอบข้างก็ชื่นชมในความสำเร็จหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากการประกอบคุณงามความดีเป็นความมั่นคงในก้าวต่อไปนะคะปานประหนึ่งว่าคุณเนี่ยได้ก้าวมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะแล้วก็ชอบทำบุญใจดีนะคะหรือจะไปไหนต้องใช้เวลานิดนึงช้าเห็นไหมเพราะอะไรเนี่ย คนเต็มเลยไปไวได้ไหมไม่ได้ก็ต้องค่อยๆไปนะคะถ้าหมายถึงการงานก็คือได้ตำแหน่งสู่เส้นชัยอย่าง 100% เต็มนะคะการเงินก็จะมีเข้ามาตามครรลองจ้า ความรักสุขสมหวังดีเนาะสุขภาพแข็งแรงอาชีพก็เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะลำดับต่อไปจ้าเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้านะดูซิหน้าตาเป็นยังไงปั๊บ ดูเหนื่อยไหม <laughs> รูปผู้ชายคนหนึ่งดูท่าทางเข้มแข็งเชียวนะในมือถือไม้เท้าอันหนึ่งค่ะต่อสู้กูอยู่กับไม้เท้าอีก6อันเลยนะ คือเขามั่นใจนะผู้ชายคนนี้นะเขามั่นใจว่าเขาต้องประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เขาทำอยู่พื้นที่ที่เขายืนเห็นไหมมันก็ขรุขระขรุขระเห็นไหมจ๊ะ นะก็หมาย ถึงมันจะขรุขระไม่ราบเรียบแต่เขาก็ยืนอยู่ด้วยท่าทางที่มั่นคงไหม นะคะพื้นที่ขรุขระก็หมายถึงความไม่สะดวกความไม่ราบรื่นนะคะในชีวิตและต่างๆเนาะท่าทางที่แข็งแรงจริงจังมั่นใจก็หมายถึงการประสบชัยชนะและความสำเร็จแต่ก็ต้องลำบากเหน็ดเหนื่อยก่อนนะ สัญลักษณ์ของการต่อสู้ค่ะไพ่ใบนี้นะคะ นะคะ คือเนี่ย ชอบการท้าทายนะชอบการแข่งขันนะคะจะเสี่ยงโชคสมัครงานก็ไม่ผิดหวังจะได้ข่าวดีตลอดนะคะแต่ต้องวิ่งเต้นหน่อยนะต้องแข่งขันถึงจะสำเร็จนะคะถ้าถามถึงเรื่องงานค่ะไพ่ใบนี้7ไม้เท้าก็คือได้งานประกวดราคาสมัครสอบแข่งขันได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าเป็นงานที่แบบไม่อยู่กับที่นะคะ นะการเงินมีเงินฟลุกเข้ามาตลอดค่ะส่วนความรักเนี่ยจะมีคู่แข่งถ้าอยากชนะอยากได้ใจเธอมาครองต้องหมั่นตื้อนะจ๊ะสุขภาพเหน็ดเหนื่อยหน่อยเนาะ <laughs> ดูท่าทางนะอาชีพมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะอ้าวต่อไปนะคะ8ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้าหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้าเธอจ๋าปั๊บปั๊มโอ้ดูดีเชียวใช่ไหม นะคะ ต้องบอกว่า8ไม้เท้าเนี่ยเห็นไหม มีไม้เท้า8อันลอยอยู่บนฟ้านี่เหนือดินแดนอันสงบสุขโอ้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 นะคะคือไพ่ใบนี้หมายถึงความต้องการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เป็นช่วงเวลาของการทำกิจกรรมต่างๆและการเริ่มต้นใหม่ นะคะหรือ เป็นจุดจบของการรอคอย หรือความสับสนและแสดงให้เห็นถึงเวลาแห่งความหวังที่รอคุณอยู่ข้างหน้า ซึ่งก็หมายถึงการเดินทาง และความเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านั่นเองจ้า เนาะอ่ะไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการเติบโตทางธุรกิจ ขยายกิจการได้ยศได้ขั้นได้เงินเดือน2ขั้น ความรับผิดชอบมากกว่าเดิมความเจริญก้าวหน้าเข้ามาหาคุณแล้วได้ขยายงานใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนักศึกษาก็ได้เรียนต่อได้คะแนนดีได้เกียรตินิยมนะคะนะก็ คุณก็จะพบแต่เรื่องตื่นเต้นคิดปฏิรูปให้มันดีขึ้นการเงินคล่องมือมีโอกาสได้บ้านได้รถราคาแพงนะจ๊ะอ่ะถ้าไม่ได้ไพ่ใบนี้บอกว่าอะไรการงานเป็นไง การงานจะขยายกิจการสู่ระดับมั่นเขาเรียกว่ามั่นคงมั่งคั่งใหญ่โตขยายสาขาเนาะการเงินคือร่ำรวยนะคะหมุนคล่องเชียวความรักสมหวังได้แต่งงานจ้านะคะหรือแต่งแล้วอ่ะอาจจะมีอีก สุขภาพแข็งแรงค่ะอาชีพเป็นเจ้าของกิจการของตนเองแล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะจ๊ะอู้ดีจังเลยดีงามดีงามค่ะนะคะต่อไป ไพ่หมายเลข9นะคะเรามีทั้งหมด อีกเหลืออีกหนึ่งใบนะ นะคะอ่ะ หมายเลข9เห็นผู้ชายไหมโอ้โหผูกผ้าพันหัวด้วยนะคะผ้าพันแผลป่ะ หรือผ้าซับเหงื่อดูดีๆนะอ่ะผู้ชายที่เตรียมพร้อมจะปกป้องดินแดนของตัวเองนะคะซึ่งจริงๆเขาก็ต่อสู้มาแล้วละก่อนหน้านี้ปกป้องซะจนหน่อยไหมเหงื่อโชกหัวแตกหัวแตนนะคะดูสิศีรษะมีผ้าพันแผลปิดอยู่ใช่ไหมอย่างไรก็ตามเขาก็ยังเต็มใจที่จะต่อสู้ ต่อไปเพื่อสิ่งที่เขารักนะคะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะหมายความว่าแม้คุณจะรู้สึกหมดพลังที่จะต่อสู้ไปแล้วแต่คุณก็ยังมีความเข้มแข็งเหลืออยู่นั่นเองนะคะ เนาะ ผู้รับการทำนายนะคะคือเจ้าชะตาเนี่ยจะมีสถานภาพที่เข้มแข็งมากและมีชัยชนะในที่สุดด้วยความกล้าหาญและอดทนของตัวเขาเองจ้ะ ไพ่ใบนี้ เป็นสัญลักษณ์ของคนเปลี่ยนงานย้ายงานนะการเผชิญหน้ายืนหยัดอย่างมาดมั่นเพื่อต่อสู้และปกป้องผลประโยชน์ของตนและแล้วก็เจ็บตัว <laughs> ถึงกระนั้นก็ยังคิดต่อสู้ด้วยความเข้มแข็งและรักษาสถานภาพได้บทเรียนแม้เจ็บช้ำขมขื่นแต่ก็ยืนหยัดโดยมาดมั่นนะคะไม่ยอมให้ใครรุกรานจะเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยๆแต่ยังหวงแหน นะคะถามเรื่องงานไพ่ใบนี้ย้ายงานบ่อยนะคะก็ ต้องเป็นกิจการของตัวเองไปเลยนะเงินหาง่ายใช้เก่งรักจริงจ้ะพร้อมจะเคียงข้างกันเสมอนะคะหรืออาจจะยังแบบหวงคนเก่าอยู่อะปะ สุขภาพไม่สู้ดีนะเหนื่อยเครียดนะคะดูเหน็ดเหนื่อยอ่อนแรงเชียวนะคะอาชีพเป็นนายทุนเงินกู้ได้นะจ๊ะอ่ะต่อไปใบสุดท้ายในเซตของไพ่ไม้นะคะ เรามาดูกันเลยไพ่ใบนี้พรัมปัม10ไม้จ้ะนะคะไพ่10ไม้เท้านะคะ มันโอ้โหไม้เยอะเชียวแบกอยู่คนเดียวเห็นไหมจะบอกว่าแบกภาระคนเดียวก็ได้นะก็เป็นรูปผู้ชายกำลังแบกไม้เท้า10อันดูหนักนะ หนักเกินกว่าที่เขาจะแบกเอาไว้ได้แต่เขาก็แบกมันเนาะแบกด้วยท่าทางเก้ๆกังๆก็พยายามเดินมุ่งหน้าไปนู่นตัวเมืองที่อยู่ไกลลิบๆนู่นก็แบกไปจะไปให้ถึงตรงนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงภาระที่มันหนักอึ้งใดๆก็ตาม จะถูกแบ่งเบาในไม่ช้า หรือจะมีหนทางแก้ไขปัญหาในไม่ช้านี้นะจ๊ะอย่างไรก็ตามภาระนั้นเนี่ยมันจะมาจากตัวเองและการแก้ไขนั้นน่ะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะจ๊ะ นะคะอย่าหวังพึ่งใครนะอย่าหวังพึ่งใครนะคะ <laughs> ภาระเนี้ย หมายถึงทางกายหรือทางจิตใจก็ได้แต่ในที่สุดจะมีหนทางแก้ไขหรือแบ่งเบาภาระได้ในที่สุดนะคะไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนะคะชีวิตถึงที่สุดแล้วก็จะได้รับตำแหน่งใหญ่โตเป็นสำคัญเป็นเจ้าของกิจการใหญ่บริษัทใหญ่โรงงานใหญ่มั่นคงก้าวขึ้นเร็วกว่าผู้อื่นเรียกว่ามาแรงนะคะแต่รับภาระหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยงานหนักนะคะคุณต้องขยันสุดๆเลยนะเพราะความมุ่งมั่นในตัวที่จะประสบความสำเร็จแต่ก็คุ้มค่าความเหนื่อยจริงไหมล่ะ ความรับผิดชอบมากมายนะคะทั้งงานทั้งเงินนะแล้วก็ การแบกภาระก็อย่างภาพที่เห็นนะคะอ่ะได้ไพ่ใบนี้ทายเรื่องงานมั่นคงยิ่งใหญ่แต่หนักนะคะหรือจะบอกว่ามีโรงงานเองก็ได้เงินเศรษฐีร้อยล้านนะมีเงินก็ต้องเอาไปลงทุนนะคะลงทุนมากเชียวรักก็สุขสมหวังนะคะแต่ไม่ค่อยโรแมนติกคนนี้บ้างานเห็นไหม สุขภาพระวังจะล้มหมอนนอนเสื่อนะแบกซะขนาดนี้นะคะอาชีพก็เป็นกิจการของตัวเองก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือ10ไม้เท้านะคะครบแล้วนะคะกับบรรดาไม้เท้าทั้งหลายนะคะ นะคะทั้งไพ่บุคคลนะคะแล้วก็นะคะเป็นตาม นะคะ ตัวเลขนะคะจัดแล้วเรียบร้อยนะคะทุกท่านนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นไพ่ดาบนั่นเองนะคะติดตามได้ในคลิปหน้าถ้าคลิปนี้ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ